สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับแพ็กเกจประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมถึง สิบสาม สิงหาคมนะคะ โดยแพ็กเกจจะเริ่มตอนเที่ยงวันนะคะ เรามาดูแพ็กเกจแรกกันดีกว่านะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าแพ็กเกจนี้ผู้เล่นทุกเซิร์ฟเวอร์สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นหรือร่วมซื้อได้เลยนะคะ แพ็กเกจแรกของขวัญเปลี่ยนสีผีเสื้อหารักนะคะ นั่นก็คือเป็นแพ็กเกจของชุดผีเสื้อหารักทั้งส่วนชุดและส่วนหัว มาพร้อมกับยาย้อมสีที่ให้ไปเลยนะคะในแพ็กเกจนี้ ตามด้วยกล่องผ้าดิ้นกล่องสมบัติหงแดงและยาเปลี่ยนเองภาษานะคะโหจะบอกว่าแพ็กเกจนี้คุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าได้ยาย้อมสีไปในแพ็กเกจด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดผีเสื้อหารักนะคะ ซึ่งทีมงานเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงาม นี่ชุดนี้มีความสวยงามเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ มาดูแพ็กเกจต่อมากันนะคะ แพ็กเกจต่อมาก็คือแพ็กเกจอาภรณ์ผันเงานะคะ ภายในแพ็กเกจจะประกอบไปด้วยชุดนะคะ กล่องผ้าดิ้น กล่องสมบัติเสือขาวและยายาเปลี่ยนเอ็นยาเปลี่ยนเอ็นภาษานะคะ ลิ้นพันกัน ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดอาภรณ์ผันเงานะคะ จะมาในธีมนักรบหน่อยๆเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นแพ็กเกจปลอกทวนดอกแพรนะคะ เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายทวนยาเนี่ย ทีมงานว่าอันนี้สวยพอสมควรนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาท นอกจากแฟชั่นกระบองยาวแล้วนะคะ จะได้รับหน้ากากดุร้ายไปด้วยนะคะ กล่องห้าแสง ยาจืดเฉินพิเศษ และกล่องสมบัติมังกรเขียวนะคะ ทวนดอกแพร เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันเนาะอ่ะจริงๆก็เรียกได้ว่าทีมงานเป็นคนที่ชอบอะไรดอกๆอะค่ะ แล้วอันนี้มันก็จะมีดอกไม้ปิดอยู่บนทวนเนี่ย อืม มันก็เลยดูสวยดีนะคะ แล้วก็เข้ากับชุดมากๆเลย แพ็กเกจต่อมานะคะ เอาใจสายกริดกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจปลอกกริดโลหิตลายทองในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ มาพร้อมกับประดับหลังม้วนภาพใบไม้หมื่นขาวกล่องห้าแสงยาจือเฉินพิเศษและกล่องสมบัติเถาดำ ทีมงานลืมให้ดูหน้ากากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้อนไปดูหน้ากากกันนิดนึงเนาะ อันนี้จะเป็นหน้ากากนะคะที่อยู่ในแพ็กเกจทวนนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ทีมงานลืมให้ดู ต่อมาเป็นกริดใช่ไหมกริช ขอหากริชก่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นกริดอ่ะจริงๆก็มีความสวยอยู่กับแฟชั่นประดับหลังนะคะ ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้น มาถึงแพ็กเกจสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจม้าสิงโตในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ นอกจากจะมีม้าสิงโตอยู่ในนั้นแล้ว ยังจะมีประดับเอวดอกไม้ลายดิ้นเทศกาลอยู่ในนั้นด้วยนะคะ กล่องห้าแฝงยาจือเฉินพิเศษและกล่องของขวัญปีใหม่ ยี่สิบ กล่อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า แต่แนวเดี๋ยวเรามาดูกล่องดอกไม้ลายดิ้นกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นประดับเอวนี่ แล้วก็มาพร้อมกับม้าสิงโต อันนี้มันต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันเป็นแฟชั่นม้านะคะ ก็คือเป็นการสวม skin ทับม้าที่เรามี แต่แค่มันสวยแค่นั้นเอง นี่ สิงโต แพ็กเกจนี้ราคาเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจไหนสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ หรือว่าจะสอบถามเข้าไปทาง inbox ก็ได้ แล้วก็ take care ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย